สวัสดียามบ่ายๆครับ วันนี้เรามากันติด บ่ายสองแล้วครับ ก็ ทั้งลมนะครับลมหนักลมแรงนะครับ ดูครับ ค่อนข้างจะแรงครับนะครับ คืนเลยนะครับ ดูครับดู ผมลูกค้านะครับ วันนี้มีข่าวมาแจ้งมาอัปเดตกันนะครับนะครับก็ได้แจ้งทุกคนไปแล้วว่านะครับ ถ้ามีข่าวคราวอะไรนะครับในวงการช้างที่จะให้ ทาง ทีมงานช้างให้นะครับช่วยเหลือได้ก็แจ้งกันมาครับได้ เก็บเลย นะครับ ก็ให้แจ้งกันมานะครับนะครับก็ มาทางแชทนะครับ ทาง โทรนะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็วันนี้ก็มีข่าว มาแจ้งนะครับ กับทุกคนนะครับ มี ช้างนะครับ ให้ พ่อ พระแม่พระนะครับ ได้ไถ่ชีวิตอีกหนึ่งเชือกนะครับนะครับ พลายติ๊กชิโร่นะครับอีกหนึ่งเชือกนะครับก่อนหน้านี้ก็ เป็นพลายเป๊ปซี่นะครับอยู่ที่ จังหวัดสุราษฎร์นะครับรอยต่อระหว่างพังงากับสุราษฎร์นะครับสุราษฎร์กระบี่นะครับตรงนั้นนะครับ แล้วก็ วันนี้ครับนะครับทาง จังหวัดระนองนะครับจังหวัดระนองนะครับ ได้ทักแชทมานะครับว่า ประกาศนะครับ ให้ ทุกคนได้มา ให้ไถ่ชีวิตนะครับพลายเป๊ป พลายติ๊กชิโร่นะครับติ๊กชิโร่นะครับ อ่า ก็ ราคาคร่าวๆก็คือเจ็ดแสนได้ซื้อขายกันครับนะครับนะครับ ครับแจ้งข่าวนะครับนะครับ ไม่อยากให้ช้างนะครับ ทรมานนะครับจากการลากไม้ครับงาสวยนะครับช้างสวยมากนะครับ หุ่นเดียวกับพลายมาริโอนะครับแต่งาจะยาวนะครับออกดีกว่าพลายมาริโอนะครับนะครับ นะครับรุ่นราวคราวเดียวครับสวยนะครับสวยแบบนี้เลยนะครับนะครับแต่นั่นแหละครับนะครับ เวลาตกมันนะครับเวลาตกมันใกล้ตกมันก็ต้องระวังนะครับธรรมดาของช้างตัวผู้ธรรมดาของช้างพลายนะครับนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ทุกคนนะครับกระแสกำลังมาแรงนะครับนะครับไม่อยากให้ช้าง ลากไม้ไม่อยากให้ช้างทรมานนะครับก็ นะครับ ก็เรียอะไรเรียอะไรรวบรวมทุนมาไถ่ชีวิตชีวิตนะครับนะครับช้างนะครับสองเชือกนี้มีงานะครับนะครับมีงานะครับไม่ได้ช้างตัวเมียนะครับนะครับ ไม่ได้ช้างตัวเมียนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝากนะครับฝากฝาก เอฟ ซี ฝากแฟนๆทุกคนนะครับนะครับ นะครับ อยากไถ่ชีวิต นะครับไม่ให้ช้างทรมานนะครับไม่ให้ช้างอยู่ภาคใต้ไม่ให้ช้างลากไม้นะครับก็เรียอะไรเรียอะไรเงินรวบรวมเงินมานะครับไปติดต่อกันได้นะครับนะครับพรรคพวกมีอยู่แล้วนะครับพรรคพวกมีอยู่แล้วนะครับครับช้างอยู่จังหวัดระนองนะครับ แถวปากจันแถวกระบุรีนะครับนะครับก็ติดต่อตามสายงานกันไปนะครับสายใครสายมันนะครับนะครับ นะครับสายนครก็ ก็ติดต่อกันไปนะครับอยู่ช้างอยู่จุดไหนก็ติดต่อจุดนั้นนะครับนะครับนะครับ ที่ผมนะครับ ได้ ประกาศนะครับประกาศนะครับ ประกาศนะครับ ว่ามีข่าวข่าวอะไรก็โทรมาแจ้งนะครับเพราะว่าสายงานของ ของพวกเรานะครับค่อนข้างจะกว้างนะครับทีมงานช้างให้ไทยแลนด์นะครับทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ไปถึงต่างประเทศนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีข่าวสารอะไรก็แจ้งเรามาเราช่วยเหลือเท่าที่เราจะช่วยได้นะครับอีกอย่างนึงคือไม่ต้องมากมงมากมายเรื่องนะครับผ่านนายนงนายหน้านะครับนะครับ ผมบอกแล้วว่าช่องนี้ไม่มีผลประโยชน์นะครับไม่มีผลประโยชน์นะครับเกี่ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะครับ ก็จะเน้นซื้อมาขายไปก็คือจบจบกันไปนะครับนะครับนะครับไม่ได้มาหาผลประโยชน์กันนะครับไม่ว่าไม่ได้มา เน้นอย่างโน้นอย่างนี้นะครับนะครับไม่มีนะครับนะครับ นะครับแล้วก็ ไม่มีที่ว่านะครับจะอิจฉา นะครับจะอิจฉาทีมงานช้างด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า นะครับ คนไหน ประพฤติตัวไม่ชอบนะครับนะครับ เหมือนจะ ไม่ค่อยจะโปร่งใสสักเท่าไหร่เราก็เลือกที่จะ เลี่ยงนะครับเลี่ยงนะครับแต่ว่าเกิดว่า ถ้ายังมี ปัญหาไม่ละ ไม่ละไม่ลดนะครับก็ ก็ต้องเจอกันหน่อยนะครับนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ช่วยช่วยกันสร้างได้ช่วยกันช่วยกันได้ในใน ในวงการช้างก็ช่วยกันทำนะครับนะครับนะครับไม่เน้นไม่เน้นอิจฉาไม่เน้นหลอกลวงนะครับไม่เน้นงมงายนะครับนะครับ นะครับเพราะงั้นนะครับตอนนี้นะครับภาคใต้นะครับในสายของช้างให้นะครับ นะครับมีอยู่สองเชือกนะครับนะครับรอให้ คุณมาไถ่ชีวิตหรือนะครับรับไปดูแลต่อนะครับก็คือพลาย เป๊ปซี่นะครับ แล้วก็ ขายติ๊กชิโร่นะครับช้างงามนะครับอายุยังอ่อนนะครับช้างงามอายุยังอ่อนนะครับ นะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับนะครับราคาก็เบาๆนะครับนะครับเจ็ดแสนแปดแสนนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมาะสำหรับการไถชีวิตนะครับแล้วก็ นะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับแล้วก็ราคาไม่หนักนะครับนะครับ นะครับของช้างให้นี่หนักครับถ้าจะไถชีวิตแต่ละเชือกนะครับไม่ต่ำกว่าสองล้านนะครับ สามล้านนะครับนะครับของช้างให้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกว่าคุณคิดดีแล้วเหรอที่จะมาไถชีวิตช้างของปางช้างกำมะลานะครับนะครับเพราะว่าผมราคามันสูงครับราคาเจ็ดแสนแปดแสนเนี่ยไม่มีนะครับของช้างให้นะครับนะครับ นะครับดูครับบรรยากาศนะครับลมแรงแต่ว่า อากาศก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ นะครับ นี่นี่ลูกค้า ซื้อโปรแกรมไปกี่นาที นะครับนั่งช้างสามสิบนาทีครับดูครับเมื่อกี้ที่เห็นเห็นกันอยู่นะประมาณสิบนาทีครับ ขึ้นช้าง นะครับขึ้นช้างนะครับขึ้นช้างแล้วก็นั่งถ่ายรูปอยู่ นะครับพอดีมีสายเข้ามานะครับ น้องมันโทรมาครับผมอ่าเนี่ยครับนั่งช้างสามสิบนาทีแล้วก็อาบน้ำกับอาบอาบน้ำนะครับ แล้วปลดอาบน้ำนะครับเนี่ยลูกค้า นั่งเดินนั่งครับลงจากคอนะครับบนเก้าอี้แล้วก็มาถ่ายรูปอยู่ประมาณสัก สิบนาทีถึงไหมเอกเมื่อกี้ สิบนาทีครับเห็นไหมครับความพอใจของลูกค้าครับแล้วก็ปลดแยงแล้วครับพาช้างลงเล่นน้ำอาบน้ำนะครับในสระนะครับอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ครับนี่คือ มุมที่สบายของช้างครับพวกเรานะครับไม่อยากจะให้เห็นนะครับนะครับเพราะว่านิสัยของคนนะครับนิสัยของคนไทยก็คือ อยากเห็นในสิ่งที่ ทุกคนมองว่าเลวร้ายทรมานนะครับนะครับอยากดูอะไรที่มันท้าทายตื่นเต้นนะครับมุมที่สวยงามแบบนี้ไม่อยากเห็นหรอกครับนะครับลองสังเกตดูครับนะครับถ้าเราลองเห็นวันนี้ลูกค้าแขก Elephant Care ของช้างให้ยี่สิบคนสามสิบคนห้าสิบคนแขกล้อมกันเต็มช้างเชือกสองเชือกนะครับลองดูครับนี่คือมุมสวยงามของพวกเรานะครับ คนดูนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดว่าช้างอยู่ในนานาทีระทึกนะครับ ช้างดุร้ายช้างอาละวาดอย่างนี้เข้าไปดูกันเต็มหมดนะครับนี่คือนิสัยของคนไทยแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์กันทรมานช้างทารุณช้างไปสาปแช่งกันต่างๆนานาครับ ผมถามว่าเพื่ออะไรครับนะครับ เพื่ออะไรครับนะครับ นะครับ นะครับคุณสะใจแล้วเหรอนะครับที่ว่าได้เข้ามาสาปแช่งคนอื่นนะครับโดยที่ว่าคุณ มือไม่พายเอาตีนลาน้ำครับเอาตีนลาน้ำครับนะครับนะครับคุณสะใจเหรอคุณทำเพื่ออะไรนะครับนะครับ นะครับ นะครับพวกเรานะครับหากินด้วยลำแข้งลำขาน้ำพักน้ำแรงของพวกเราแล้วคุณแค่มาเป็นผู้ชมที่ดีไม่ได้เหรอนะครับให้กำลังใจไม่ได้เหรอครับนะครับ <laughs> นี่คือสิ่งที่ตลกนะครับนะครับนะครับ คือบอกแล้วว่าช่องนี้ไม่อวยนะครับไม่อวยนะครับนะครับไม่อวยช่องไหนอะไรยังไงไม่เคยอวยใครนะครับ ผิดก็ผิดนะครับถูกก็ถูกว่าไปตามถูกนะครับนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับนะครับ นะครับ นะครับเพราะว่าไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นที่ว่า ต้องอยากจะสร้างจุดเด่นจุดดังเพื่อให้ทุกคนมาสนใจแล้วเพราะว่า สนใจไม่สนใจการตลาดเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ง้อนะครับกลุ่มคนเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับนะครับกลุ่มคนที่ว่ามาด่าเรานะครับดูครับนะครับการทำตลาดการทำโปรแกรมนะครับดูครับเห็นไหมครับ ครับ เนี่ยมันคือความเป็นกันเองความเป็นธรรมชาติของช้างนะครับผมบอกแล้วว่าความทรมานนะครับของช้างไม่ได้อยู่ที่ การใช้โซ่การใช้ตะขอการใส่เก้าอี้บนหลังช้างนะครับนะครับ มันอยู่ที่การดูแลของควานนะครับนะครับ ดูครับดูการ take care นะครับของควานควานที่นี่ไม่ใช่ว่าจะ เลี้ยงช้างดูแลช้างเก่งอย่างเดียวนะครับดูแล take care ลูกค้าก็เก่งด้วยนะครับ แล้วก็ใช้มือเปล่าตบเอาถอยถอยคุยกันเอาครับนะครับแต่ตะขอก็ต้องเหน็บเห็นไหมครับตะขอนี่คือพาดพาดคอนะครับ พาดคอเห็นไหมครับ ตะขอต้องพาดคอนะครับนะครับไม่ทิ้งนะครับ นะครับเผื่ออันตรายขึ้นมาก็คือเอาตะขอเกี่ยวดึงออกนะครับ ลูกค้าครับดูครับ อยู่อย่างเงี้ยครับแต่ละวันนะครับ ดูครับจุ๊บช้างครับจุ๊บช้างครับ นะครับ ด้านบนนู้นจะเป็นลูกค้าของ zipline ครับโหนสลิงครับนะครับแต่งตัวรถต่อไปกำลังจะขึ้นแล้วครับนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็ไปอาบน้ำครับในสระนะครับลงสระนะครับลงฉีดทรายน้ำ นะครับ นะครับ แจ้งข่าวนะครับแจ้งข่าวนะครับ คนที่ต้องการจะไถ่ชีวิตช้างนะครับนะครับ ทางใต้ช้างพลายนะครับสวยๆอ่อนๆนะครับอ้อๆยี่สิบกว่าสามสิบนะครับพลายเป๊ปซี่กับ พลายติ๊กชิโร่ครับเจ็ดแสนแปดแสนได้ซื้อขายนะครับนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีทุนน้อยแล้วก็เหมาะสำหรับพ่อพระแม่พระนะครับที่อยากต้องการไถ่ชีวิตนะครับไม่อยากให้ช้างทำงานหนักไม่อยากให้ช้างทรมานนะครับ ไม่อยากให้ช้างอยู่ภาคใต้นะครับนะครับฝากด้วยครับนะครับ ช่อง อ่าพ่อพระแม่พระทั้งหลายนะครับนะครับนะครับ ที่ต้องการจะไถ่ชีวิตนะครับที่ว่า หาสรรหาช้างนะครับ ครับสรรหาช้างแล้วก็ไประดมทุนกันนะครับช่องบางช่องนะครับฝากด้วยนะครับนะครับ นะครับไปติดต่อนะกันได้เลยนะครับนะครับไปติดต่อกันได้เลยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องไปบอกว่ารู้ข่าวมาจากช่องในหัวจาช่อง changhai Channel นะครับไม่จำเป็นครับนะครับไม่จำเป็นนะครับเพราะเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็นะครับไม่ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องแบบเออมีความดีความเด่นกับเขาด้วยนะครับนะครับนะครับแค่ได้ช่วยช้างได้ไถ่ชีวิตช้างไปเราก็โอเคแล้วครับนะครับเราอีกช่องทางหนึ่งนะครับเราเป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยกระจายข่าวนะครับให้ได้ ช้างได้เจอเจ้าของใหม่เร็วๆนะครับนะครับเพราะตอนนี้ก็คือลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าช้างยังอยู่นะครับช้างยังอยู่กับเจ้าของที่ว่าเขาไม่พร้อมที่จะดูแลดูแลแล้วนะครับความทรมานช้างจะขนาดไหนนะครับทุกคนลองลองนึกภาพนะครับนะครับเพราะว่าหนึ่งอาจจะ ควานอาจจะไม่อยากจะเลี้ยงแล้วนะครับก็อาจจะทิ้งๆขว้างๆนะครับสมมุติไปนะครับนะครับไม่ไม่ได้ว่าเออช้างทรมานนะครับแต่เราไม่เห็นว่าช้างอยู่ยังไงนะครับนะครับบางทีไม่มีควานควานไม่อยากจะเลี้ยงแล้วก็นะครับมาบ้างดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างนะครับช้างมันทรมานนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เจ้าของนะครับใหม่ ไปดูแลนะครับที่มีหัวใจนะครับอยากจะเลี้ยงช้างอยากจะใส่ชีวิตช้างอยากดูดูแลช้างนะครับ มารับไปเร็วๆนะครับนะครับนะครับ นะครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับนะครับบ่ายนี้นะครับดูลมนะครับลมลมแรงมากนะครับ ลมแรงมากๆนะครับ ก็พยากรณ์อากาศนะครับแจ้งมาก็พายุเข้านะครับ ถึง วันที่ยี่สิบนะครับนะครับก็ทั้งลมทั้งฝนนะครับนะครับภูเก็ตนะครับเมืองทะเลอันดามันนะครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่อยากจะต้องการไถ่ชีวิตช้างนะครับ ช้างงาด้วยนะครับช้างงาด้วยนะครับ นะครับ นะครับ ฝากด้วยนะครับ ครับพลายติ๊กชิโร่นะครับแล้วก็ พลายเป๊ปซี่ครับเจ็ดแสนแปดแสนได้ซื้อขายนะครับนะครับมาติดต่อมามาคุยกันนะครับ นะครับลองดูนะครับลองประสานงานกันดูลองเรียรายเงินกันดูนะครับนะครับ ผมไม่มีผลประโยชน์แต่อย่างใดนะครับแค่ช่วยกระจายข่าวช่วยเหลือเจ้าของช้างนะครับช่วยเหลือช้างแค่อยากให้ช้างไปอยู่สบายไม่ต้องทรมานจากการลากไม้นะครับเหมือนที่ คน พ่อพระแม่พระ ที่เขาโจมตีกันนะว่าช้างมาอยู่ใต้แล้วก็โดนทรมานอ๋อมีอีกเชือกนะครับนะครับพลายสมรักอีกเชือกหนึ่งนะครับนะครับ เจ็ดแสนแปดแสนนะครับได้ซื้อขายครับนะครับ นะครับไม่อยากให้ช้างทรมานนะครับเจ้าของก็อยากให้ช้างไปอยู่สบายเหมือนกันนะครับนะครับรอทุกคนมาไถ่ชีวิตอยู่นะครับพลายสมรักนะครับฝากพลายสมรักอีกเชือกหนึ่งนะครับนะครับสามเชือกครับตอนนี้นะครับช้างในทีมงานของทีมงานช้างให้ไทยแลนด์นะครับที่ ฝากทุกคนนะครับรอทุกคนมาไถ่ชีวิตนะครับนะครับนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือคนที่ไม่อยากให้ช้าง ที่ที่บอกว่าไม่อยากให้ช้าง มาลงมาภาคใต้แล้วก็มาทรมานจากการลากไม้ครับอยากให้คนเหล่านั้นนะครับมาไถ่ชีวิตเข้าไปนะครับนะครับนะครับผมพูดจากใจจริงนะครับเขาเจตนารมณ์ดีมากนะครับแล้วก็ผมอยากจะให้เขาทำให้สำเร็จนะครับนะฝันที่เขาพูดไว้นะครับนะครับที่เขาเปิดปากเปิดเปิดปากไว้เอ่ยปากไว้นะอยากให้เขาทำให้สำเร็จนะครับมีอยู่สามเชือกครับตอนนี้นะครับพลาย เป๊ปซี่พลายติ๊กชิโร่นะครับจังหวัดระนองแล้วก็พลายสมรักนะครับจากจังหวัดพังงาทับปุดนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ มา ตบท้ายให้ทุกคนนะครับได้รู้กันนะครับแต่ละคลิปแต่ละคลิปถ้าเกิดว่าไม่ลืมนะครับสามเชือกนี้นะครับนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวยังไงครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งเรื่อยๆนะครับนะครับนะครับนี่คือการช่วยเหลือของพวกเรานะครับนะครับช่อง changhai Channel ครับนะครับถ้าเกิดว่า ไม่ได้เป็น เพื่อนนะครับเป็นเพื่อนกันใน Facebook ของผมนะครับจ่าช้างให้ก็ ไป ดูได้ในช่อง YouTube ของ changhai Channel อีกทีนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ผมจะอัปโหลดลงใน YouTube อีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ changhai Channel ปางช้างกำมลาครับ ทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.